กราบสวัสดีกันในยามค่ำคืนครับผมครับกราบสวัสดี ปีใหม่ไทยครับผมครับกราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเลยนะครับผม เนื่องด้วย ผม ปวด ฟันครับ ปวดเหงือกปวดฟันแต่ก็ไปถอนออก ก่อนสงกรานต์แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับผมครับ อยู่ในรถ ครับผม เอ่อ ข้างนอกไม่รู้เสียงอะไรเป็นอะไรนะครับก็ ขอให้พี่น้องที่รักทุกๆท่านมีความสุขนะครับ เอ่อ ดูแลตัวเองนะครับเนาะผมก็บอกตัวเองด้วย ครับผมครับรักษาตัวรักษาตนครับผมครับอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เข้าเรื่องของเราครับทีนี้ สูตรนี้ผมทำย้อนหลังดูผมเห็นเขาเข้านะผมก็เลยเอามาทำให้พี่น้องดูนะครับ เออขอพูดก่อนนะครับ มี ผมได้ยินเขาคุยกันนะฮะ ถ้าเจ๋งอ่ะ ทำไมไม่ซื้อเอง ผมก็ไม่ตอบโต้อะไรนะครับผมก็ฟังผมเป็นผู้ฟังที่ดี ก็คือทำทำให้ดู ครับผมครับทำให้พี่น้องดู ทำให้ คือผมคือนักแสวงโชคผมชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับผม ขายไก่ย่างแล้วผมชอบซื้อลอตเตอรี่นะฮะ อ่ะ ช่างเขาครับผม <laughs> ผมไม่สนคำครับผมไม่สนคำเขาหรอกนะครับ สูตรนี้นะครับ หน่วยบนบวกสิบล่างนะครับ สองบวกหนึ่งเท่ากับสามเพิ่มเป็นหนึ่งครับเป็นสี่ สูตรที่สอง หลักร้อยลดลงมาสองก็คือสาม สองสูตรนี้ผมใช้มานานมากนะฮะ หลักร้อยบนลดลงมาหนึ่ง ก็คือสามลดลงมาอีกหนึ่งก็คือสอง ก็ได้ตัวเลขสองกับสามนะครับ สูตรที่สามก็หลักร้อยบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ใส่สี่กับห้านะครับ สูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม ก็คือ หลักหน่วยบนบวกเจ็ดคงที่สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าก็ได้เก้ากับศูนย์นะครับ นะฮะเก้ากับศูนย์ เมื่อก่อนได้เลข หกตัวก็เข้าศูนย์ห้านะครับ คือทำให้พี่น้องดูนะครับผมจะทำบนล่างด้วยนะครับคลิปนี้เออ ก่อนอื่นก็ต้องอันนี้ก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ เพียงแค่แนวทางนะครับผมครับทำทำให้ดูครับผมครับทำให้คนดูครับ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายก็คือทำให้คนดูนั่นแหละครับ ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเลขต้องมาเลขต้องเข้านะเป็น เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลขตามสถิตินะครับเป็นเพียงสูตรคิดคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ ก็คือ อ่า เพื่อนๆที่ ทำช่อง YouTube นะครับ ที่วางตัวเลขคล้ายๆกันกับผมเนี่ย ก็คือทำให้ดูครับผมครับ ไม่ได้การันตีนะครับว่าต้องมานะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับหน่วยบนบวก สิบล่าง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งก็คือศูนย์ หนึ่งนะฮะ สอง สูตรที่สองหลักร้อยลดลงมาหนึ่งก็คือหนึ่งลดลงมาอีกหนึ่งก็คือศูนย์นะฮะ ก็คือศูนย์ หนึ่งนะฮะ สูตรที่สามหลักร้อยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นหนึ่งเท่ากับแปดนะครับ สูตรที่สามเอ้ยสูตรที่สี่หน่วยบนบวกเจ็ดคงที่ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเพิ่มเป็นหนึ่งเท่ากับแปด ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่งมาหนึ่งตัว เจ็ด แปดมาหนึ่งตัวได้เลขแค่สี่ตัว ผมผม ผมไม่อุ่นใจนะครับสำหรับส่วนตัวนะครับคือ เลขน้อยตัวเปอร์เซ็นต์ถูกน้อยอันนี้คือ ความคิดส่วนตัวล้วนๆครับผมครับต้องขออนุญาตนะครับขออภัย คือทำให้ดูนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักกันนะครับที่โอบอุ้มกันนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับ อ่าแล้วก็กราบขอบพระคุณที่ชมจนจบคลิปนะครับแต่นี่ยังไม่จบนะครับบนล่างยังยังจะต่ออีกนะครับก็คือมันหลายสูตรเยอะมากนะฮะแล้วผมไม่ได้ลงหลายวันผมรวบรัดตัดตอนเอาคลิปเดียวเลยจบปิ้ง หกมาจากไหนครับก็คืออีกสูตรหนึ่งนี่นะฮะอีกสูตรหนึ่งนี่สูตรครอบจักรวาลนะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมก็ใช้ทุกวันนะฮะใช้เทียบ ผมชอบตัวเลขหลายๆสูตร ทำไมถึง บอกว่าใช้ทุกวัน คือการผมชอบแสวงโชคบางทีผมก็ ซื้อฮานอย ซื้อลาวซื้อนิเคอิ จีนเช้าตีจีนบ่ายไต้หวันเกาหลีอันนี้คือไม่ได้แนะ ผมไม่ได้แนะนำให้พี่น้องแสวงโชคเหมือนผมนะครับก็คือ ผมก็ เล่นมั่งไม่เล่นมั่งซื้อมั่งไม่ซื้อมั่ง นะฮะ อ่ะพูดถึงสูตรครอบจักรวาล สูตรครอบจักรวาลของผมที่ว่านี่ก็คือ หน่วยบนบวกหกคงที่นะฮะ ก็คือศูนย์ บวกหกเท่ากับ เท่ากับหก ศูนย์บวกหกเท่ากับเจ็ดไว้นี่ไหมคิดคิดคิดเร็วไปหน่อยครับผม ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกเพิ่มเป็นหนึ่งเท่ากับเจ็ด ก็คือผสมสูตรนะฮะ สูตรนี้ นะครับ ชนครับชนสูตรล่างชนสูตรบนครับผม ผมขออนุญาตวินให้พี่น้องดูก่อนนะครับผม ผมจะอ่าสต็อป คลิปไว้ก่อนมันจะยาวผมจะเขียนแล้วผมจะถ่ายใหม่แป๊บนึงครับผม เขียนเสร็จแล้วครับฟึบ ปุ่นแล้ว <laughs> คำพูดคำไหนที่ผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยนะครับเนาะ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม จริงๆผมก็อยากให้พี่น้องคอมเมนต์อยู่นะครับ เอ่อ ก็อย่างที่ผมพูดนะครับ ไม่ได้บอกว่า เลขผมต้องมาเลขผมต้องเข้า ไม่ได้พูดนะครับ ก็บอกเสมอครับว่าเป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข ครับผม เอ่อก็ทำให้คนที่ชอบคนที่รักดูนะครับ ท่านไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับ ขออนุญาตนะครับพูดตรงๆนะครับ สูตรนี้ชนบนเนี่ย ชนที่ เลขศูนย์นะครับ ชนล่างที่เลขศูนย์กับหกนะครับ รวบรัดตัดตอนเลยครับ เด่นศูนย์หกเม็ดเดียวครับ เป็นเพียงการคำนวณคณิตศาสตร์ ตามสถิติของตัวเลขนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับ คือผมรวมหลายๆคลิปเป็นคลิปเดียวเลยนะครับเม็ดเดียวศูนย์หก ก่อนหน้านี้ผมให้ไปแล้ว ศูนย์เก้านะครับแต่สองศูนย์นี่ เออสูตรครอบจักรวาลก็มีเก้าอยู่นะฮะ กันนะครับ ตัวเด่นตัวรองก็คือ เก้าศูนย์ เอออันนี้เด่นต้องหกศูนย์เนาะ หกศูนย์เลย เอ่อ หกศูนย์ หกศูนย์ล่าง กันเก้าศูนย์ กันหกเจ็ด ล่าง ครับผม ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดูเหมือนคลิปจะยาวนะครับ <coughs> บนนะครับบน เอาอย่างนี้ดีกว่า ศูนย์ เก้า อันนี้บนนะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า หก อืม เก้า ศูนย์ พี่น้องครับบนนี่ เด่นสุด <coughs> ขอ <coughs> ขออภัยครับ เออไม่ใช่อันนี้ อันนี้ต้องแปดเก้าสี่ เอาเขียนแล้วก็เขียน แต่ไม่ดีกว่าตามสูตร <coughs> ขออภัยครับ บนเนี่ยเด่นสุดมีแค่นี้ครับผม แต่สูตรวิ่งตัวเดียวนะครับ มีทั้งศูนย์ทั้งสามทั้งสี่ ห้าหกมาหนึ่งตัวบน มีทั้งแปดแล้วก็เก้า สอง สี่ หก เจ็ดพอดี วินบน วินบน เอาล่าง ศูนย์ หก แปด เก้า แต่มีทั้งวิ่งตัวเดียวได้สามนะครับ สองกับสี่มาตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาเจ็ดตัวพอดี วินล่าง แต่ล่างนี่ เด่นล่างนะครับ เด่นล่าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับ เป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผมครับ เอ่อ ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเลขต้องมาเด่นล่างนี่ เด่นล่างนะครับ เด่น เด่นนี่ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ แต่เด่นสุด หก ศูนย์ วิ่งรูดเลยครับ ตามสูตรนะครับ ศูนย์ หก ล่างนะครับ เป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผมครับ คือ เหล่าพี่น้องเพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube คือยูทูบเบอร์นะครับ ก็จุดประสงค์ก็คือทำให้คนดูครับผมครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาต้องมานะครับ อันนี้คือตามสูตรนะครับผมครับ อันนี้คือตามสูตรนะครับ อันนี้เนี่ยหลายๆคลิปเนี่ยผมรวมเป็นคลิปเดียวเลยครับผม มีพี่น้องหลายท่านนะครับ ทักไลน์มา พี่ภาคหลังไม่เห็น ทำคลิปเลย ผมบอกผมปวดฟัน ผมไปถอนฟันมาผมรักษาตัวอยู่นะฮะ อันนี้ เอ่ม นี่นะครับ เด่นล่าง เอาบน บน บน นี่นะครับ บน เก้าศูนย์ มาหนึ่งตัว ห้าหก มาหนึ่งตัว แปดเก้า มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วบนนี่ สูตรวิ่งตัวเดียวได้ สาม ได้สี่ นะครับ ได้ศูนย์ นะครับ อันนี้บน อันนี้ล่างนะครับ ทำความเข้าใจ เม็ดเดียวบนนี่ ตามสูตรนะครับ ที่เด่นสุด ศูนย์ ห้า เก้า รอง ศูนย์ หก เก้า อันนี้บนนะครับ นี่คือบนนะครับ อันนี้ล่าง อันนี้บนครับผม <coughs> อันนี้คือวินนะครับ วินบนนะครับ อันนี้วินล่างนะครับ พี่น้อง ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับผม เม็ดเดียวบน ตามสูตรนะครับ อันนี้คือตัวรอง ห้าหก มาหนึ่งตัว วิ่งตัวเดียวบนล่าง นะครับ ขอตรงนี้เลย วิ่ง ตัวเดียวบนล่าง ศูนย์ครับ ตามสูตร ว่ากันไปตามสูตรนะครับผมครับ เป็นเพียงการคำนวณคณิตศาสตร์ตาม สถิติของตัวเลขนะครับผมครับ <coughs> I love you ต้องกราบขออภัยนะครับ ล่างเม็ดเดียว หกศูนย์ ครับ ล่างเม็ดเดียว การล่างเนี่ย เก้าศูนย์ หกเจ็ด นะครับ บนเม็ดเดียว ห้าเก้า เม็ดเดียวบนห้าเก้า ตามสูตรนะครับ บน บน บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด ชนเก้า ห้าหก นี่เลยครับบน วิ่งตัวเดียวบนล่างศูนย์นะครับตามสูตร แล้ววิ่ง วิ่งบนนี่ ห้าหกครับผม ก็ ยาวนิดนึงนะครับผมครับก็คือ ผมไม่ได้ทำคลิปหลายคลิปแล้วมีพี่น้องทักมา ไม่เห็นลงคลิปเลย ก็ทำให้แล้วนะครับผมครับ ก็ขอ กราบ ชี้แจงนะครับว่า เป็นเพียงการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวนี่เป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิตินะครับ เป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ ที่ติดตามที่รับชมนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับคำพูดอันไหนที่ พูดผิดไปกล่าวผิดไปก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นเพียงคนขายไก่ย่างคนหนึ่งปลูกอ้อยคั้นน้ำไว้ขายสัมมาอาชีพครับผมครับก็ อยากทำแบบนี้ ครับผมครับอยากทำให้คนดูครับอยากให้มีคนรู้จัก สัญญาไก่ย่างเผื่อแวะไปแวะมา ไปเที่ยวเพชรบูรณ์เออแวะกินไก่ย่างร้านสัญญาไก่ย่างสักหน่อยอะไรประมาณนี้ อันนั้นคือจุดประสงค์ครับผมครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบขอบพระคุณ อีหลีครับ สวัสดีครับ